แน่นอนครับด้านล่างนี้เป็นบทความอธิบายเกี่ยวกับ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ แปดร้อย คำเป็นภาษาไทย ศูนย์สองหก Toyota Fortuner ความหรูหราและความแกร่งที่ก้าวล้ำสู่อนา Toyota Fortuner ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์อเนกประสงค์ พี พี วี Pickup Passenger Vehicle ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยและหลายประเทศทั่วเอเชีย ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานแข็งแกร่งเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกถนนในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ได้เปิดตัว Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและระบบขับเคลื่อนเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้รถรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่เห็นในดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและดุดัน Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา ตัวถังถูกปรับให้มีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบโครเมียมรมดำ ไฟหน้าเลดแบบแมทริกให้ความคมชัดสูงและรองรับระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเส้นเลดยาวเชื่อมต่อกันเพิ่มความหรูหราและโดดเด่นบนทออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มมิติความสปอร์ตและความแข็งแกร่ง พร้อมด้วยการยกสูงที่ทำให้เหมาะกับการขับขี่ทุกสภาพถนน ตั้งแต่การใช้งานในเมืองจนถึงการลุยเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายองค์โดยสารที่หรูหราและล้ำสอก้าวเข้ามาในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน โตโยต้าได้ออกแบบภายในใหม่ให้มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ หน้าจอแสดงผลกลางขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ ระบบเสียงพรีเมียม เจ บี แอล ลำโพงรอบคันให้คุณภาพเสียงที่สมจริงเหมาะสำหรับผู้ที่รักการฟังเพลงในทุกการเดินทางห้องโดยสารกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้ เจ็ด ที่นั่งพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยก สาม โซน เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารทุกตำรอรถในการขับเคลื่อน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย โดยยังคงมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ให้พละกำลังและแรงบิดมหาศาล เหมาะสำหรับการลากจูงและการเดินทางระยะไกล นอกจากนี้โตโยต้ายังเพิ่มตัวเลือกใหม่คือ ระบบไฮบริดดีเซล ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลและมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อประสิทธิภาพด้านพลังงานและการประหยัดน้ำมันที่ดียิ่งขึ้น ลดการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ถูกพัฒนาใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำขึ้น มาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายเช่น Eco Normal Sport และ Off-Road เพื่อให้ผู้ขับขี่เลือกใช้งานตามสภาพถนนและความต่อทอคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย ในด้านความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงไว้ครบครัน ชบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control แอล อาร์ บเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Alert with Steering เอ อาร์ บตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน Pre-Collision System อาร์ บช่วยจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกล้องรอบคันความละเอียดสูงนอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบจุดบอด Blind Spot Monitor และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert เพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกการความสะดวกสบายและฟีเจอร์อัจฉริยะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถอเนกประสงค์ที่แข็งแกร่ง แต่ยังเต็มไปด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะสำหรับการใช้งานประจำวันบบสตาร์ทรถและควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนและตู้ท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor เปิดปิดได้ โดยไม่ต้องใช้มือระบบชาร์จไฟไร้สายและช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ทุกแถวที่นั่งรูฟพาโนรามาขนาดใหญ่ เพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องรู Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกถนน ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและหรูหรา ห้องโดยสารที่ล้ำสมัยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและประหยัดขึ้นด้วยเทคโนโลยีไฮบริดรวมถึงระบบความปลอดภัยขั้นสูงถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถ พี พี วี ในตลาดโลกอย่างแท้จริงรับผู้ที่มองหารถครอบครัวที่ทั้งทนทาน หรูหราและสามารถรองรับทุกการใช้งาน Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบและเป็นการยืนยันว่า Toyota ยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดรถอเนกประสงค์อย่างมั่นคงคุณต้องการให้ผมเขียนเวอร์ชันนี้ ให้อ่านง่ายแบบรีวิวสำหรับ YouTube สคริปต์ไหมครับ แน่นอนครับด้านล่างนี้เป็นบทความอธิบายเกี่ยวกับ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ความยาวประมาณ แปดร้อย คำเป็นภาษาไทย ศูนย์สองหก Toyota Fortuner ความหรูหราและความแกร่งที่ก้าวล้ำสู่อนา Toyota Fortuner ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์อเนกประสงค์ พี พี วี Pickup Passenger Vehicle ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทย